โอเคครับทุกคนและตอนนี้ตี๋โอก็อยู่ในงาน motor show วันที่ 2 แล้วนะครับ และตามสัญญานะครับ เดี๋ยวพาไปดู The New MU-X โฉมใหม่ครับ ว้าว อย่างที่บอกไปนะครับตี๋โอก็เริ่มอยากได้รถคันใหญ่มากขึ้นเพราะว่าลูกก็เริ่มโตมานิดนึงแล้วอยากพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างแต่ก็อยากได้ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็เห็นวิดีโอนะครับของ Isuzu เขาออก The New MU-X นะครับผม Phantom Collection ออกมาเห็นในวิดีโออยากเห็นตัวจริงว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับป่ะอย่างแรกที่เจอเลยนะครับผมสีเนี่ยดูสะดุดมากๆเลยนะอันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็เล่นกับแสงมากเลยถ้าเราขับรถเนี่ยที่ไปเจอแสงแดดเนี่ยตัวนี้ถือว่าน่าจะโดดเด่นมาเลยนะดูพรีเมียมเลยทุกคนอันต่อไปนะครับที่ตี๋โอสะดุดนะจากที่ดูวิดีโอแล้วเห็นว่ามันสวยแล้วนะแต่มันของจริงนะครับมันเป็นดูเชิงดุกับเชิงเข้มๆนะครับตัวกระจังหน้าเขามันออกแบบใหม่อะทุกคนกลายเป็นว่าลายใหม่ด้วยเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยมากและตัวนี้ก็เล่นกับสีกับแสงที่อยู่ตรงนี้ได้สวยมากเลยนะเข้มเลยอีกหนึ่งอันไฟตัวของ The New MU-X ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบแนวเรียวแหลมนะที่ตี๋โอไปหาข้อมูลมานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นระบบ auto ให้ด้วยนะครับ auto high beam เวลาเราเปิดไฟสูงแล้วมีรถสวนมาเนี่ยมันก็จะหรี่ไฟให้เองนะครับมาเป็นโหมดปกติให้พอรถสวนไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะ auto เป็น high beam ให้อีกรอบหนึ่งอันนั้นก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับและเดินมาดูข้างๆของรอบๆตัวเครื่องครับทุกคนเห็นดูนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นสี two-tone ที่จัดมาให้นะเป็น two-tone ขาวสลับดำนะครับผมและก็อีกหนึ่งอันที่มันเด่นมากๆเลยนั่นก็คือตัวล้อเลยครับอันนี้สะดุดมากอย่างแรกเลยให้ดูแม็กก่อนนะครับแม็กเนี่ยเป็นดำเงานะครับดูสีเป็นแบบว่าสวยเลยและอีกหนึ่งอันนะครับตัวล้อของเขาขนาดเนี่ยก็เป็นขนาด20 นิ้วคิดว่าน่าจะพาลูกไปเที่ยวสมบุกสมบันได้แน่นอนเลยลืมไปนะครับแม็กสีดำเงาแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีเฉพาะรุ่นของ Phantom Collection เท่านั้นนะตัวนี้นะ ดูภายนอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับทุกคนก่อนเข้าไปดูขอพูดอีกรอบนึงนะดูชอบมากเลยคุมโทนดีมากเลยครับทั้งกระจกแล้วก็ทั้งแท่นเหยียบเนี่ยไม่กล้าเหยียบเลยสวยมาก โอเค มาได้นั่งสักทีนะครับด้านในเป็นยังไง คือทุกคนครับ Phantom Collection เนี่ยคือโทนด้านหน้าเป็นโทนดำหมดเลยครับแล้วก็ใครที่ตามตี๋โอมาก็จะรู้นะคือตี๋โอนี่ใส่สีดำหมดเสื้อก็ยังสีดำกางเกงก็สีดำนะครับและเห็นอะไรแบบนี้คือ ลองซีดคอนโซลแรงต่างคือเน้นเข้มๆ cool ๆเลยเท่ๆเลยนะฮะให้เห็นอะไรที่เป็นจุดเด่นก่อนเลยนะนี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ control สำหรับตัวของ Isuzu The New MU-X ตัวนี้ด้วยนะคือหน้าจอเนี่ยเขาจะอยู่ที่ขนาด9นิ้วครับทุกคนไซส์นี้ก็จริงๆก็ไม่ใช่มินินะครับ9นิ้วเนี่ยระดับ iPad รุ่น Gen 9 เลยนะถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ และก็ที่สำคัญหน้าต่างตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นการรองรับของ Apple CarPlay นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่รองรับแค่ Apple CarPlay เนาะก็จะรองรับ Android Auto ด้วยจากที่ตี๋โอไปดูข้อมูลมานะ เพราะฉะนั้นสาย iPhone นะครับหรือสาย Samsung หรือ Android ทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้ตัวหน้าจอ controller ตรงนี้เนี่ยในการเสพบันเทิงอะไรต่างๆ เพลงอะไรที่เราใช้อยู่ในมือถือ iPhone หรือ Android หรือ Samsung อะไรต่างๆของเราเนี่ยต่อกับตัวนี้มันก็ sync ให้อัตโนมัติ ส่วนอื่นเนี่ยก็อยากให้ดูหน้าปัดเนี่ยอย่างย้ำอีกรอบนึง คือเขาจะเป็นโทนดำเข้มหมดเลยนะ เป็นโทนดำแล้วก็พื้นที่บางส่วนจะเป็น gloss นะครับนี่แต่ละจุดเนี่ยตัดสีตัดสรรอะไรมาได้สวยงามมากเลยนะ มาดูที่โซนด้านล่างของหน้าจอบ้างนะครับเนี่ยตรงนี้ตามข้อมูลมาเขาบอกว่าชื่อมันจะเป็นออกเป็น piano black นะตัวนี้มันเหมือนปุ่มเปียโนนะเหมือนได้เล่นเปียโน feeling ประมาณนั้น แต่อันนี้พวกนี้ก็คือตัว controller ทั้งพวกแอร์อะไรต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดเนาะที่ด้านล่างอีกนิดนึงแล้วกัน ก็จะเป็นหัวชาร์จUSB A มาให้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็พร้อมกับแจ็ครูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าใครคิดว่าแค่นี้ไม่พอนะครับ ด้านหลังก็มีรูชาร์จ USB A อีก 2 ตัว แล้วก็นี่เลยทีเด็ดมีรูปลั๊กมาให้ด้วยเผื่อใครเอามานั่งทำงานนั่งเสียบโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆโน้ตบุ๊กบางคนไม่ได้สามารถชาร์จผ่านรู USB ได้เนาะอันนี้เป็นปลั๊กหัวปลั๊กจริงๆปลั๊กที่ใช้เป็นปลั๊กอะเป็นปลั๊กเลย มาเดี๋ยวมาลองนั่งกันจริงๆจังบ้างนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนี่พื้นที่ด้านขานะครับ ก็ให้ทุกคนดูเนาะว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านบนเนาะประมาณนี้ไม่ได้รู้สึกแคบนะครับเหลือพื้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับทุกคน และก็อยากจะบอกว่าโซนคนขับนะครับ สามารถปรับทิศทางได้ 8 ทิศทางเลยนะเฮ้ยหลายคนงง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับขึ้น ปรับลงแล้วก็ปรับตัวของตัวหน้าตักนะครับให้สูงขึ้นรับหน้าตักของเรานะครับ ก็ช่วยทำให้มันผ่อนคลายขึ้นไปนะครับ แล้วก็แน่นอนเบาะเอนหลังนะครับเอนขึ้นเอนลงเนี่ยก็ถือว่ามี 8 ทิศทางที่สำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เขาบอกมาก็คือ Coolmax นะครับ Coolmax คือทำอะไรได้เขาบอกว่าถ้ารถเราไปจอดในที่ร้อนๆเคยเจอบรรยากาศนั้นไหมจอดร้อนๆแล้วมานั่งปุ๊บโอ้โห มันปวดแสบปวดร้อนเหลือเกินเหมือนเราซ้อมตกนรกนะครับแต่อันนี้จะไม่เป็นนะครับเขาจะ save ไม่ให้มันร้อนแบบนั้นนะครับถามเรื่องที่นั่งอีกว่าคันนี้นะครับ New MU-X ตัวนี้มีกี่ที่นั่ง ก็มีอยู่ 7 ที่นั่งนะทุกคน แต่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยกลัวว่าจะมีพื้นที่เก็บของน้อยหรือเปล่าไอตัว 7 ที่นั่งเนี่ยสามารถพับเพื่อเป็นพื้นที่ในการเก็บของได้ด้วย สามารถพับแบบแบนเลยนะได้ 2 ชั้นนะครับ ก็ถือว่ามันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยครับไปเดี๋ยวมาลองเบาะหลังกันบ้างดีกว่าครับทุกคนเนี่ยครับเหลือพื้นที่ประมาณเกือบ1คืบนะครับถ้าลูกตี๋โอตอนนี้สบายแน่ๆความรู้สึกก็ไม่ได้แคบอะไรนะและแถมเบาะหลังเนี่ยมันปรับระดับได้ด้วยนะครับเนี่ยปรับได้เยอะเลยนี่เอ็นเลยนะถ้านั่งอย่างนี้สบายเลยนะสบายกว่านั่งข้างหน้าเนี่ยนะ หรือว่าเรานั่งหลังแล้วก็ให้แฟนขับแล้วเราก็นั่งทำงานทำคอมอะไรอย่างเงี้ยต่อปลั๊กนั่งเล่น MacBook อะไรตรงนี้เนาะน่าจะดีนะ ออกจากประตูหลังนะครับไปประตูท้ายกันบ้างเพราะว่าก็มีเทคโนโลยีเหมือนกันประตูท้ายตรงนี้นะครับเขาเป็นประตูแบบระบบไฟฟ้าและก็มีหนึ่งเทคโนโลยีที่เรียกว่า Step Sensor หมายความว่าไงมันจะมีเซ็นเซอร์ครับถ้าเราเดินถือกุญแจเข้าไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะมีดังติ๊ดนะครับผมและเราถอยออกมาประตูท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติเลยและถ้าใครที่กลัวแบบฝาหลังตอนที่มันเปิดออกมาเนี่ยจะพับลงมาหนีบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองกดดูนะครับแรงจะประมาณนี้ แมปปึ๊บ ก็หยุดในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวนี้นะครับตี๋โอก็แอบไปศึกษามาแล้วนะครับผมตัวนี้เป็น Isuzu 3.0 นะครับ DDI Blue Power กำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุด 190 แรงม้าเลยแรงไม่ใช่เล่นเลย เลยไม่พอนะครับตัวนี้ถ้าเราซื้อเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะเขามีสวิตช์ให้เราสามารถเลือกปรับได้ว่าจะวิ่ง2ล้อนะครับผมหรือว่าจะวิ่งเต็ม4ล้อซึ่งเราสามารถเลือกได้ถ้าวิ่ง2ล้อบางทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าถนนธรรมดาเราอาจจะเลือกเป็นขับเคลื่อน2ล้อแต่ถ้าเราขึ้นป่าขึ้นเขาอะไรแบบนี้เราจัดเต็มเราเลือกเป็น4ล้อก็ได้ปรับได้ครับและนอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Rough Terrain Mode ด้วยนะช่วยควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์และเบรกได้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆที่เจอได้ด้วยนะครับนอกจากความสวยแล้วอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ว่าเฮ้ยทำไมอยากได้รุ่นนี้เอาไปขับเล่นกับลูกนะเพราะว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยครับที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะคือของเขานะครับ Isuzu The New MU-X ตัวนี้นะมีระบบ ADAS นะครับ ADAS คือระบบกล้อง 2 ตัวรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอาจจะมี 1 ตัวนะครับแต่ว่าของตัว The New MU-X ตัวนี้เนี่ยมี ADAS ที่มีกล้อง 2 ตัวถ้าเปรียบให้ง่ายๆมันก็เหมือนแบบเรามีดวงตา 2 ดวงครับถ้าเราแค่มีดวงตาดวงเดียวมันก็จับระบบอาจจะได้ไม่ดีพอแต่ถ้าเรามีดวงตา 2 ดวงเนี่ยมันจะช่วยกันดูนะครับหนึ่งในข้อดีคือถ้ารถคันข้างหน้าเบรกกระทันหันเนี่ยไอตัวระบบ ADAS เนี่ยเขาก็จะ recheck แล้วก็ช่วยเบรกกระทันหันทำให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่สำหรับตี๋โอถือว่าอุ่นใจถ้าขับรถนั่งไปกับลูกๆหรือว่าคนในครอบครัวอย่างนี้เนาะอย่าง ADAS นี่คือแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับผมจริงๆเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยเขาก็มีมาเต็มเลยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับระบบช่วยเตือนขณะถอยรถยนต์และเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอยนะครับผมระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุซึ่งอันนี้ครบมากแล้วก็ดีมากๆด้วยสำหรับคนที่มีเด็กเล็กหรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน Isuzu The New MU-X รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษ Phantom Collection นะครับผมราคาจริงๆมี 2 รุ่นนะครับราคาที่ตัวที่รีวิวตรงนี้จะ 1,571,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะเป็น 1,671,000 บาทสำหรับ ตี๋โอ นะครับตามที่หาข้อมูลมาก็ถือว่าเป็น SUV 7 ที่นั่งที่ราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดเลยนะแต่ว่าทุกคนวันนี้ที่ตี๋โอมาในงาน motor show เนี่ยมีโปรพิเศษข้อเสนอพิเศษเฉพาะงาน motor show นะครับกับ The New MU-X ดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% ครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับปีแรกนะครับตั้งแต่ 1 มีนาคม 2567 ถึง 7 เมษายน 2567 เท่านั้นนะครับแต่แค่นี้ยังไม่พอครับผมเขายังมีแคมเปญพิเศษณช่วงนี้นะครับนั่นก็คือฉลองยอดผลิต 6 ล้านคันมอบความปังให้ทั้งตระกูลหมายความว่าใครมีญาติมีพี่น้องใช้ Isuzu อยู่เอามาบอกต่อและเพื่อเป็นส่วนลดมูลค่า 28,000 บาทครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครใช้ Isuzu อยู่นะครับอย่าลืมไปบอกญาติว่าเฮ้ยเขาได้ส่วนลดตรงนี้ด้วยใครสนใจนะครับตี๋โอก็แอบไปถามมาให้แล้วสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ Isuzu หรือที่โชว์รูมทุกสาขาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างอยากได้รถทั้งทีอยากได้ไซส์ไหนและก็ราคาที่คิดไว้อยู่ในใจอะราคาไหนคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปถัดไปรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับไป